จะเป็นอย่างไรเมื่อ Hitori Fandub มาลองพากย์เสียงในเกม Hearthstone
Cute and deadly, just like me.
น่ารักและอันตรายเหมือนข้าเลย
You left me to rot in that cell! How could you?
เจ้าทิ้งข้าไว้ในห้องขัง เจ้าทำได้ยังไง
No, I won't go back!
ไม่ ข้าจะไม่กลับไป
That voice! <gasps> Milhouse!
นั่นเสียง <gasps> มิลเฮาส์
I'm glad we can aid you, explorers. We are stronger together.
ดีใจที่ได้ช่วยเจ้าในนักสำรวจ เราจะยืนหยัดไปด้วยกัน
Life at any cost.
ทุกสิ่งเพื่อชีวิต
Life and hope are worth fighting for.
ชีวิตและความหวังยังคู่ควรให้ปกป้อง
รับสมัครนักพากย์หน้าใหม่ เพื่อค้นหาผู้มีความสามารถ และมีเสียงที่เหมาะสมกับการ์ดของ Hearthstone โอกาสในการร่วมงานกับ Blizzard Entertainment มาถึงแล้ว ห้ามพลาด สามารถติดตามข่าวสารการรับสมัคร และเข้าร่วมสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย